คือบอกเลยว่าป๋าเฟรมกับแพรครับเขาแบบว่าเป็นคนที่อินดี้จัดกับเรื่องฮวงซุยนะครับ แล้วทีนี้นะครับวันนี้คือเขาห้ามนำเนื้อเข้ามากินที่บ้านนะทุกคน เออ แต่ใครครับเนี่ยนี่ใครนี่ใครนี่สันขวาน นี่สันขวานยักษ์ครับ นี่
อะไรจะนาเกลียดอะไรน่ะ
อะไรเนี่ย
เอาเดียว อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมากินเนื้อได้ไงพี่ไม่ได้
บอย ก่อนครับดู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้างนอกเลย กินข้างนอกเลย กินข้างนอกเลย
สวัสดีครับคนดูวันนี้ก็อยู่ผม สันขวานยักษ์นะครับวันนี้เราก็อยู่กับเสื้อสจนัมเบอร์วันนะครับหรือครอบครัวสายจวดนั่นเองนะครับคือวันนี้เราอยู่ที่บ้าน ใคร ใช่เหรอ คือบอกเลยว่าป๋าเฟรมกับแพรครับเขาแบบว่าเป็นคนที่อินดี้จัดกับเรื่องฮวงซุยนะครับแล้วทีนี้นะครับวันนี้คือเขาห้ามนำเนื้อเข้ามากินที่บ้านนะทุกคน เออแต่ใครครับเนี่ยนี่ใครนี่ใครนี่สันขวาน นี่สันขวานยักษ์ครับ มาดูทุกคน เอ้าอันนี้มันก้อย ก้อยสดๆกับอู้อันนี้หมู แล้วก็ มีหมูด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะซื้อเราซื้อมาเพื่อทำคลิปแกล้งนะทุกคน เราซื้อมาเพื่อทำคลิปแกล้งนะ พวกนุ่มพี่น้องพวกนุ่ม มา เดี๋ยวเราเอาไปกินนะทุกคนแล้วก็แบบว่ากินอ้างมันอะต่อหน้ามันอะแล้วดูดิว่ามันจะด่าเราหรือเปล่า ไอ้แซมจะไล่เราออกจากบ้านหรือเปล่า
ทั้งแพ้ทั้งเค็มเค็มก็ไม่กิน
เออคือเขาบอกว่าห้ามเอาเนื้อเข้าบ้านเขาเลยนะ คุณนะพวกนุ่มไปแซ่บ
อืมเป็นแต่ยาก แล้วพี่เกียร์หน่อยแค่
มันจะเป็นเงี้ยน ทุกคนก็นี่
เดี๋ยวอีกจานหนึ่งเลยเอาอีกจานหนึ่งเลย
นี่พอแล้วแหละนี่แหละ นี่ เขาจะเก็บไปกินบ้านห้องน้ำหมูน้ำห้องจะแบบ นะ
ไปหาข้าวเหนียวก่อน
มีคนกับมาผ่านหลายเลยพี่น้อง อันดับแรกเลยเขาต้อง กินเมี่ยงแล้วเขาจะแบบว่าไปแบบไปแบบเมี่ยง
เอาผักไปน้ำนะจังสิกิน
ๆนี่มาให้ทุกคนมา เฮ้ยแบบผีเฮี้ยนเท่าไปนั่งกินห้องนั่งกิน เท่าแบบผีเฮี้ยนทุกคน
นั่งกิน
กินอะไรอ่ะ
นั่งกิน
เฮ้ยเราจะกินข้าว
กินอะไรอ่ะ
โอ้ยพี่ซื้อข้าวมากินคนเดียว
เอาเอาเอาก็น่าเกลียด เห็นกัน
ซื้อข้าวมากินแหละ
นี่นี่ไงนี่ไง เอาจะกินผู้เดียว ตูนก็เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่แก
โอ้มามามาพี่น้องตากล้องมาพี่ตากล้องอ่ะมาพี่โอ้ยนี่ พี่
อะไรจะนาเกลียด
อะไรเนี่ย
อะไรน่ะ กินเขาผู้เดียว
ชิมดีกว่า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมากินเนื้อได้ไงพี่ไม่ได้
โอ้ย อร่อยเฟมดู คืออร่อย
ว่าเราห้ามกินเนื้อในบ้านไม่ได้พี่
อืมอร่อยด้วยเนี่ย
เออ
เอาพี่ยักษ์ที่มีใครเขากินเนื้อบ้านหนูเขาไม่กินเนื้อไม่เอาเนื้อเข้าบ้าน
เออ
เป็นยังเพิ่งกินไปนะแซ่บ
ได้ผักด้วยเนื้อ อันนี้กินว่าอะไรครับพี่น้องหัวไปกิน
แต่ตอนนี้หนูก็หิวแล้วแต่ก็กินไม่
เออ เอา
อ๋ออยากกินอ่ะ
ได้อะ
มันจะไปกินได้ไงเขาไม่ให้กินห้ามกิน ไม่กินกินไม่ได้อุ้ยแล้วพี่ออกพี่ต้องออกไปกินข้างนอกพี่ยักษ์
ไป
กินผักดิบ
นั่งกินกลางถนน
เออ
ไปนั่งกินหน้าบ้านคนเดียวนู่น
ออกไปเลยพี่
ทำไมไม่ไม่ไม่อยาก
ไปไปไป
กินนี่อยากกิน
กินตรงนี้อ่ะพี่จะบอกไม่อยากกินตรงนี้อ่ะ
ไปลุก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  เฮ้ยเฮ้ยพี่ยักษ์ลุก
ไปเลยพี่แชมป์เอาแกออกไป
ไปเลย กูไปกินข้างนอกเอากินอะไรไม่ได้
ทำเยอะ
กินของผู้เดียวนี่เม
เออกินไม่ได้กินคนเดียว
น่าเกลียดให้
ไม่เอาคนอื่นมาให้เลย
ดูดิเขาอยู่กันตั้งกี่คน
อ่า
เออ
กินอยู่คนเดียว
เอา
เฮ้ยมันกินไม่ได้พี่ยักษ์
ทำไมกินไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ได้มันต้องกินข้างนอกเขาห้ามกินข้างใน
ทำไม
เดี๋ยวมันได้กินแอร์คนอื่นเขาไม่กินเนื้อกันมันผิดกฎ
เป็นคนอะไร
เขาไม่กินเนื้อกัน
เขาไม่กินเนื้อกันสักคน
ไปกินกลางถนนเลย
เออเห็นไหม
ไป
ไปเลยพี่ยักษ์มันออกไปข้างนอก
แซ่บแหม
วัวบอดแอบแล้วไอ้บอเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้พี่ยักษ์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวหนูกินเองหนูกินหนูขอกิน
มันกินไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่หมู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 
เนื้อเนื้อนะนี่ไม่ใช่หมู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้างนอกเลยกินข้างนอกเลย ไปกินข้างนอกเลย ไปข้างนอกเลยเอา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 
เอาเอาจานพี่มาเอาจานพี่มา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มานี่
ไปข้างนอกเลย
เอาเอาเอาจานพี่มา
ไม่ได้มานี่
ไปกินข้างนอก พี่ไปกินข้างในไม่ได้
ไปค่ะไป
นี่นะข้างนอกไงนะตรงนี้แหละ
ค่ะพอมาพุ่งมา
มันกินไม่ได้มันห้ามกิน ห้ามกิน ห้ามกิน
ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ห้ามกิน มันอยู่ไหนน้ำลายไหลเลยเยี่ยน้ำลายไหลเลยเยี่ย ห้ามกินหิวก็หิวนะผมหิวเนี่ย น้ำลายแตกก็เนี่ยมันกินไม่ได้พี่ยักษ์ห้ามกิน
ทำไมกูกินมาแล้ว
เขาไม่ให้กินเอ้าพี่ตองพี่เต๋าก็รู้พี่เต๋าไม่ไม่กินเลยนี่ มีพี่กินอยู่คนเดียวเอา มันกินไม่ได้
มึงถืออะไรเนี่ยกูไม่ถืออะไรกูกินเนื้อกูจะได้
ถือดิไม่ได้เนี่ยมันอยู่ในชายบ้านไม่ได้เขาห้ามกินเนี่ยไอ้เนี่ยบักมากเลยเฮ้ยบักมากยังบอกเลยห้ามกิน
เอามันออกมาจากชายบ้านนะพี่เหยียบนิดนึงก็ได้เอา
ไม่
เนี่ยกล้าแช่
มันกินไม่ได้พี่ยักษ์มันไม่ดี
ดูดิครับแบบว่ามันถืออะไรกันนักกันหนานะจะกินเนื้อ
เนื้อมันเนี่ยเนื้อยังไม่สุกเลยนี่ยังทำไม่สุกเลยดิ
พี่เป็นสิงโตไหม มึงเห็นพี่เป็นอายีน่าได้ไง
เออ
อ้าว เฮ้ย
เอา
เอาอยู่อ่ะ
ห้ามห้ามกินเอา
กำลังอร่อยแหม
ไม่ได้ ไม่ต้องกินแล้วพอ
เอาเอาเข้าบ้านเอาเข้าบ้านเอาเฮ้ย
เอาเข้าบ้านแทน
เฮ้ย
กินไม่ได้ห้ามกิน
เอาเฮ้ยเฮ้ยล็อกประตูอ้าว อ้าว
มันจะคอยย่างอ้อมบ้านไปเคาะของจะไหนนะ
เนื้อ เนื้อกูล่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยทุกคนแบบว่ามันล็อกเราแล้วอ่ะทุกคน เออกูไม่กินแล้วก็ได้พวกมึง อันนั้นมันเนื้อ ไอ้เฟรม ไอ้เหี้ยมึงกินพวงนมย่างไอ้ซัด อันนั้นมันพวงนม เฮ้ยทุกคนมันกินเนื้อ มันพวงนมเนื้อนั่นน่ะ
มันถือมากี่ปีแล้วมันมาพลาดวันนี้นี่นะ
เออทุกคนมันพลาด เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงก็ต้องออกจากบ้านเฟรมมึงออกจากบ้านไปด้วยกันนะ
มัน มัน มึงมึงออกจากบ้านแพ้ไล่มันออกจากบ้าน
ไปลากกันไปเลย
แพ้ไล่มันออกจากบ้านเลย
ลาก ลากคอไปด้วยกันเลย
มันกิน
แล้วมึงบอกหมูอีควาย มึงบอกหมู
กูบอกว่ามันมีหมูอยู่
ไอ้เหี้ย
ตาคนเขาเปิดแล้ว
สรุปได้ไล่ออกจากบ้านไปหมด
แพ้ไล่มันออกจากบ้านเลยแพ้
ออกจากบ้านไปเลย
มา
เออ
มึงมาอยู่กับพี่
เรากินเนื้อไม่ได้
มึงกินไปแล้ว
สัตว์เนี่ยต้องบอกหมูวะหมู
โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับตอนนี้ไอ้เฟรมมันก็ลาออกแล้วนะครับมันกินเนื้อได้แล้วทุกคน
โอ้ยเหี้ย เออเอออะไรอ่ะ ไม่ได้ เดี๋ยวจบของว่าก่อน
แล้วทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมแอปเล่นเกมเลยนะทุกคนบาย